แม่คู่นี้นะคะน่ารักนะเนี่ยแอบย่องเงียบนะคะเข้าไปคอมเมนต์ค่ะอยากจะรู้ไหมเอ่ยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะน้องลิซ่าblackpink ค่ะมีการโพสต์ภาพนี้นะคะลงใน IG ของเธอค่ะมีการขอบคุณเฮดิสลามานด้วยนะคะแล้วก็มีการแท็กถึงแบรนด์เซลีนค่ะแน่นอนค่ะว่าพอลงไปนะคะประมาณแค่15นาทีเองนะที่แอดตามเข้าไปดูนะคะแน่นอนค่ะเป็นภาพสวยๆของเธอค่ะแล้วก็มีโรเซ่นะคะแอบเข้าไปคอมเมนต์นะคะที่ใต้ภาพนี้ด้วยค่ะคุณล่ะคะทันเห็นหรือเปล่า <laughs> เนี่ยนะคะเธอก็คอมเมนต์นะคะเป็นภาษาเกาหลีค่ะแน่นอนค่ะก็อยากจะรู้นะว่าโรเซ่คอมเมนต์อะไรนะคะก็เลยนะคะเข้าไปดูคำแปลค่ะก็มันแปลออกมานะคะว่าน่ารักค่ะอุ๊ยตายนี่แอบมาชมกันเนียนๆนะคะข้างล่างใต้รูปเลยเหรอนี่ <laughs> ก็เป็นโมเมนต์น่ารักดีค่ะก็เอามาฝากนะคะวันนี้น้องลิซ่ามีการมาโพสต์ภาพนะคะลงใน IG ของเธอค่ะรวมถึงนะคะภาพนี้นะคะมีใครทันสังเกตหรือเปล่าตอนที่โรเซ่นะคะถ่ายทำรายการนะคะ24 ชั่วโมง 365 วันกับ blackpink เนี่ยเธอมีการลงภาพ 3 ภาพนะคะแต่มีภาพหนึ่งค่ะเป็นฝีมือการถ่ายภาพของน้องลิซ่านะคะอ่ะรู้ไหมเอ่ยว่าเป็นภาพไหนอ่ะให้ทายค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะก็เป็นภาพนี้นั่นเองค่ะเพราะว่ามันมีการแท็กถึงน้องลิซ่านะคะส่วนอีก2ภาพนั้นนะคะมีการแท็กไปถึง ช่างภาพคนอื่นนะคะ <laughs> ก็เลยเอามาให้ดูด้วยค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักดีนะคะที่สองสาวนะคะทำตามเงื่อนไขเนาะรูปไหนที่น้องลิซ่าถ่ายนะคะก็จะต้องแท็กถึงน้องลิซ่านะคะแต่โรเซ่เนี่ยเห็นย่องเงียบนะคะมาคอมเมนต์นะคะที่รูปภาพของน้องลิซ่าอยู่บ่อยเหมือนกันนะคะและอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะเธอเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่ารูปนี้นะคะน่ารักจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะส่วนพี่ซูค่ะวันนี้มีการมาโพสต์ภาพ2ภาพนี้นะคะลงใน IG ของเธอด้วยค่ะก็เอามาฝากนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า